กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนดูท่านดูด้วยทุกรวยที่ยังหายใจกันอยู่ด้วยนะผมนะวันนี้ผม crazyPK นะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้ว ใครสั่งมาสอนให้เบิ้ลรถเวลานี้วะเนี่ยช่างมันฮะ เอาไปต่อไม่ถูกเลย เอาละฮะวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับ crazyPK นะวันนี้เราก็กลับมากันกับเกม MyClone นะครับผมเป็นเกมเว็บนะใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะ ขออภัยรานอภัยอย่างยิ่งอย่างสูงนะที่หายไปนาน Tap to play โอเคฮะ ทำไมหน้าจอมันมืดจังวะ เออเออ เกิดอะไรขึ้น อืม Return to game โอเค นะฮะ เอ่อ เอ่อทำไมรู้สึกว่าเหมือนมันจะไม่มีอะไรเลย ลองกด โอเคฮะ ดับเบิลยู เอส ดี เดิน อ่า Space Bar Jump โอเค ตามนี้ กด โอเคฮะ กด E เหมือนไหมครับ วันนี้ เราจะมา ทำอะไรกันดี สร้างบ้านแล้วกันนะฮะ เรามาสร้างบ้าน สร้างบ้านไม้แล้วกันนะฮะ โอ้โห โอ้โห สุดยอด สุดยอดเสียง เฮ้ย อย่างน้อยมันก็มีฟิสิกส์นะ คิดในแง่ดีไว้ นะ นี่อย่างน้อยมันก็มีฟิสิกส์นะ นะฮะ ไปฮะ เรา ตัดไม้ดีกว่า มีอย่างอื่นไหม เฮ้ย นี่ไง มี Weapon of Fire โอ้โห ตีแล้วเป็นไฟเชียว ช่างมันนะฮะ อ่า มีอะไรอีกไหมเอ่ย มี dirt มี โอ้ย มีหลายอย่างนี่ทำเล่นไปทำเล่นไป อย่าคิดอะไรเยอะเกมฟรีเกมเว็บด้วย นะ เรามาสร้างบ้านกันนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านไม้อย่างเดียวมันก็ไม่น่าใช่นะฮะ เราไปขุดหินกันมาดีกว่านะฮะ นี่เรามี log ฟอยอยู่นะ โอ้ มี log copper ซะด้วย โอ้โห น้ำ เอ้ย อย่าบอกนะว่ามันต้องมี มันต้องมีอะไรบางอย่างสิ เพราะว่าเมื่อกี้เราขุดหินไม่ได้ใช่ไหม โห มีน้ำไหลด้วย โอ้ สุดยอด ช่างมันฮะ เราเอาบ้านไม้ได้ใช้หินเฉพาะที่มีเนี่ยแหละฮะ เรามาสร้างตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ อ่ะอ่ะอ้าว เอาใหม่ กลับ โอเค มัน บั๊ก ต้อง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 มีอาการบั๊กอะไรมั่งเลยแหละ ดูจากตรงนั้นนะอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ visible village what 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 the เออเออเกิดอะไรขึ้นฮะ สักครู่นะฮะ อืม เยี่ยมไปเลย นี่ได้กลับมาเล่นใหม่ละ เฮ้ย จะบักทุกรอบตอนเข้าเกมไม่ได้นะเฮ้ย ได้กลับมาเล่นใหม่เลย เอาใหม่ฮะ เรามาตัดไม้กันใหม่นะครับผม ภารกิจของเรานะฮะในวันนี้เนี่ยคือการสร้างบ้านนะ ก่อนแรกเราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะฮะ Dead Glass โอเค ตรงนี้นะฮะ เราก็จะขุด โอ้เฮ้ย มันเปลี่ยนเสียงด้วยเว้ย รอแซนขุด โอ้ โอเค ชัดละ ที เอ็น ที ขุด เฮ้ย ที เอ็น ที มันต้องมีการระเบิดสิ ไหนเราลองมาวางระเบิด ที เอ็น ที สิ เอ้ยจะ โอ้โหย เฮ้ย ทำไปเล่นไป ใช้ได้อยู่ ทำไปเล่นไป โอ้ อย่าดูถูก อือหือระเบิดไปอีกรอบ อีอย่าดูถูกนะ ทำไปเล่นไปนะ เล่นได้อยู่นะ ถ้าไม่ติดเรื่องบั๊ก ผมจะ ให้เกมนี้เนี่ย เต็มสิบคะแนนผมให้ร้อยเลยฮะ หยอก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  เฮ้ยแต่มันก็พอเล่นได้อยู่นะ ทำไปเล่นมานะ มันก็พอเล่นได้อยู่ เฮ้ยมันเล่นได้จริงๆนะเนี่ย พอดีวันนี้รู้สึกเหงาๆนะฮะ เหงาๆอยากโดนเหล่ากระบาลอ่ะหยอกเล่น วันนี้รู้สึกเอ่อเหงาๆนะฮะ ก็เลยมาเปิด วาย แปด ดูมาเจออะไรแบบนี้นี่ ผมนี่เอาซะผมอยากเล่นเลยนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่ วางเราอุดรูกันก่อนนะฮะ อุดรูอุดรู อุดรูฮะ อุดรูอุดรู แล้วเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกันนะ เฮ้ยพอเอาเอาดาบตีดาบไฟด้วยเอามา โอ้บางทีเสียงเคาะบล็อกเนี่ย ไม่ต้องมีก็ได้นะเพื่อน เอาวางไปฮะ เรามาสร้างบ้านตรงนี้เลยดีกว่านะฮะ อย่างแรกฮะเราเอาไม้ฮะไม้เรามีแปดใช่ไหมเราวางแบบนี้ วางแบบอ่า บ้านเราเอาหลังไม่ต้องใหญ่ฮะเอาแค่นี้พอนะฮะ คู่นะ นาทีฮะอย่างที่บอกยังยังมีไม่พอจริง สงสัยเอาคุณไปใช้กับที่ผมละ นี่เราก็จะเอาไม้มาวางตรงนี้นะวางวางมาแล้วตรงนี้นะโอเควางวางวางขึ้นมาแล้วนะเราจะเอาเอาไม้นะเอาดินดินดินนะดิน นี่เอาวางก่อนเอานี่ นี่ไอ้ไอ้อะไรหินเออ ใจเย็นนะเราก็จะวางเราจะวางอย่างเดียวไม่ได้อะ โอ้โหล็อกนี่เล่นจะไม่ล็อกล็อกคอโอ้โหล็อก ตอนนี้ล็อกโอ้ ล็อก W slash slash โอ้โหชื่อยาวไม่ได้โอ้โหนี่ล็อก W Diamond ล็อก W S เลสธรรมดาไม่ใช่เลสโตนนะล็อก W Copper โอ้โหสุดยอดการเล่นก็จะแบบ นี่นี่วางแบบนี้เลย นี่นี่ เราจะจะนี่อีกนานไหม เออ เออล่วงไม่เป็นไรฮะ เกมนี้ ไม่มีเลือดฮะสุดยอด คุณจะตกจากที่สูงกี่ร้อยกี่ล้านบล็อกนะก็ได้เหมือนกันนะ นี่มับเขาให้ มันต้องสูงอีกอะ วางแบบนี้เลยแล้วกัน ถ้าดินกับหญ้าหมดเนี่ยผมบอกเลยว่าวิธีการหาเนี่ยง่ายมากเลยนะฮะ ไปวาง ที เอ็น ที แล้วก็ระเบิดสัก พูดถึงหมดมันก็หมดพอดีเลยแต่ไม่เป็นไรนะฮะ เรายังมีอยู่นะฮะโอเค นี่นะฮะสุดยอดฮะไหนเราลองเทสความเจ็บอือหือสุดยอดฮะไม่เจ็บเลย บ้านกับหลังคานี่โคตรได้เลยฮะ เอาละฮะแล้วเราก็จะวางแบบนี้นะครับผม นี่เราก็ได้เป็นดินมาแล้วนะ โอ้โหห้าอัน ไปฮะ ที เอ็น ที ที เอ็น ที กู้โลกครับ นี่ ไปฮะเลยไประเบิดไกลๆบ้านหน่อยนะฮะเพื่อให้บ้านเรามีวิวทิวทัศน์สวยนะฮะ มาระเบิดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ถอยออกมา บึ้มอื้อหือเสียงระเบิด สุดยอด โคตรสมจริง ระเบิดไปอีกรอบ บึ้มอื้อหือสุดยอด ได้ดินมาเต็มเลยนะซึ่งแพทเทิร์นการระเบิดมันเหมือนกันเป๊ะเลย อย่างกับลอกกันมา ช่างมันเลยนะเอาอะไรมากกับเกมฟรี เราก็จะเอานี่นะฮะดิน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 ธรรมดาไหนวะนี่ไงเดินเก้าสิบสี่โอเค โดดวาง โดดวาง วันนี้เราโดดวางแล้วไปน้ำจริง วาง วางเขาเนี่ย นี่ก็จะเออวางเลย อ๋อถ้าเป็นไลท์มันจะมีแสงสว่างเว้ยคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอดแน่เป็นไงบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ฮะ เคลียร์หน้าบ้านนะเคลียร์หน้าบ้าน ไม่มีแบบดินเป็นหญ้าอะไรอย่างนี้มั่งเลยเหรอ มีแบบบล็อกหญ้าเป็นดินนะเอออันนี้มีอ่าอ่าอ้าว แล้วแล้วแล้วระวางไม่ได้ด้วย ช่างมันฮะ ระวางไม่ได้ด้วยบล็อกเนี่ยบล็อกที่มันมีน้ำวางไม่ได้ด้วย อ่า อ่า บ้านหลังแรก อือหือ สุดยอด โคตรจะแบบ นะ หล่อที่เกิดสมาสมองเนี้ยเชียปิ๊ง เราเราเราทุบตรงนี้ออกหน่อย นี่ ทุบตรงนี้ออก ทุบนี่ออก เอา hard rock วาง เอา นี่ อ่า นี่กวดนี่ว่ะ โห มีกวดด้วยเว้ย โอ้โห สุดยอดฮะ สุดสุดสุด สุดจริงฮะ Falling Rock สุดยอด มันคือกวดนะ ไปอ่าน Falling Rock เฉยเลย นะฮะ หมอมันสวยแล้วกันนะฮะ ช่างมันเถอะนะ เฮ้ย ผมรู้แล้วทำไงดี ทำให้มันดู เอ่อ ว่าเดี๋ยวจะทำไงดีวะ แบบนี้ไง อันนี้แหละ อันนี้แหละ ขุดวางแบบนี้ เอาวูดมาวางมั่ง เออ เอ้ย ทำไปเล่นไป เฮ้ย พอได้อยู่นะ มั้ง พอเถอะ เราเอาน้ำมา โอ้โห น้ำไม่มาเป็นบล็อกเลยเว้ย วาง ไม่ได้อีก แล้วและหายด้วยไงประเด็นอะ เอาละฮะ เราลองขุดลงไปใต้ดินกันดูบ้างดีกว่าไหม เออ เราลองใต้ดินบ้างดีกว่านะฮะ ขุดแบบนี้เลยนะฮะ ดูซิมันมีอะไรบ้าง เอ้ย มีเหมืองเว้ย เฮ้ย มีลาวาด้วย โห นี่แสดงว่ามันต้องมีการคราฟอะไรสักอย่าง ไม่มีเลยเว้ย ซึ่งแสงสว่างที่เราได้มานั่นก็คือจากลาวากับ light นะฮะ light ซึ่ง light เราหมดแล้ว เอ้ย เรามีลาวาอยู่ นี่วาง ลองเดิน โอ้โห ว่ายลาวา สุดยอดมาก ประชดนะฮะ เราขุดลาวาให้มันมีแสงสว่างหน่อยแล้วกันนะฮะ โอ้ ลาวาตก สุดยอด เราลองมาดูบ้างดีกว่านะฮะ มันมีมอนตรง monster อะไรไหมเอ่ย โอตันฮะ โอ้จบแล้ว นี่รอนี้มั่งดีกว่านะฮะ ขุดลงไป ขุด โห สุดแล้วฮะ ขุดไม่ได้แล้วฮะ ตรงนี้ ตอนนี้ขุดไม่ได้แล้วนะฮะ นี่ขุดไม่ได้แล้ว มาตันตรงนี้นะฮะ ด้านล่างไม่มีอะไรเลยนะฮะ crAzyPK พิสูจน์มาแล้วนะ ซึ่งสามารถเดินบนลาวาได้ด้วยนะฮะ ไหนเอ้ยเราลงมาจากรูไหนเนี่ย โอ้โหเกมโง่ๆขนาดนี้ยังหลงเลยไอ้จริงๆมันก็ไม่ได้โง่หรอกไอ้มันสนุกดีออกไอ้นี่มีทางขึ้นข้างบนอีกนะฮะ ดูซิในเหมืองมันมีอะไรอีก เอ่อไม่มีอะไรละ ซึ่งดูจากทรงแล้วก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว นะเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะฮะ โอ้โหขุดได้ยาวไกลมาก เฮ้ยนี่ข้อได้เปรียบเลยนะเว้ย นี่ดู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 ข้อได้เปรียบฮะ นี่นี่นี่ ผมสามารถขุดลงไปยันได้นี่เลยนะฮะ นี่ เรามาดูหน่อยสิถ้าเกิดเราขุดจากตรงนี้มันจะขึ้นไปได้ถึงไหน เราเราขออนุญาตลองนับก่อนนะฮะ ไมครับเราจะขุดได้ไกลสุดสี่บล็อกใช่ไหมเออสี่หรือห้าบล็อกนี่แหละนะฮะมาลองดูกันหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบบล็อกนะฮะโอ้โหสุดยอดมาก สามารถขุดได้ยาวไกลถึงสิบบล็อกกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ระวังบล็อกล่ะ น่าจะได้สิบบล็อกเหมือนกันนะฮะ วางบล็อกก็ได้สิบบล็อกเหมือนกันแหละนะฮะ วางบล็อกก็ลอง ดูหน่อยสินะ ไม่ได้นะฮะตรงนี้ อ่าฮะวางได้ฮะ ยังทุบได้อีกนะฮะโอเคฮะ เราเรามายืนตรงนี้ปึ๊บอ่าฮะวางได้นะฮะ ถ้าเกิดเรายืนตรงนี้ วางไม่ได้แล้วนะฮะแสดงว่ามันได้ตรงนี้ฮะโอเคนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใช่ฮะสิบบล็อก โอ้สุดยอด เราขุดออกก่อนฮะ ซึ่งนะฮะใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องงงนะฮะว่า มึงมาทำอะไรนะซึ่งเพราะว่าก็งงเหมือนกันนะว่าผมมานั่งทำอะไรเนี่ยอ่ะ อ่ะนะฮะก็ ขอบคุณคนที่ดูด้วยมีใครดูมาถึงตอนนี้บ้างวะเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรต่อฮะเฮ้ยเออเมื่อกี้เราลงไปดูล่างสุดมาแล้วเราลองขึ้นไปดูบนสุดกันบ้างดีกว่านะฮะ ขึ้นไปดูบนสุดกันบ้างฮะ เราดูฮะว่าบนสุดของมันจะมีอะไรนะจะมีดวงดาวซ่อนอยู่หรือเปล่าสุดแล้ว โอ้โห อุตส่าห์โม้ไว้ซะดิบดี โหสุดยอดฮะ โหโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลมีแค่นี้เราลองไปดูสุดโลกกันบ้างดีกว่านะฮะ เอื้อ ไม่ตายด้วย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะทำให้ตัวละครมันตายยังไงนะ เอาละฮะ เราไปดูกันดีกว่านะว่าสุดขอบโลกมันจะมีอะไร มันจะมีอะไรรอเราอยู่หรือเปล่า เราตกโลกหรือไม่ ไม่ตกฮะ อ๋อ สุดขอบโลกก็เป็นน้ำฮะ โอเค เป็นน้ำ อือหือ ซึ่งแบ่งแยก layer กันอย่างชัดเจนนะ เฮ้ย เราลองดำน้ำดูไหม โห สุดยอดฮะ มีความขุ่นนะ มีความขุ่นของน้ำนะครับ โอ้โห นู่นอนุสรณ์สถานบ้านเรานะครับ เอาละนะฮะ ก็ใครที่คิดถึงนะฮะ ก็ขอบอกไว้นะตรงนี้เลยนะฮะว่ายังอยู่ดีนะ ยังอยู่นะครับ สรุปกูจะอยู่ดีหรืออยู่ไม่ดีดีเนี่ย เอาเป็นว่ายังอยู่นะฮะ ยังไม่ตายแน่นอนนะครับ ยังมีชีวิตอยู่ ยังหายใจอยู่นะฮะ ก็ไม่ต้องห่วงครับผมมีเวลาว่างมาทำคลิปให้ดูแน่นอนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคนที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบ จบยังจะร้องทำไม ช่างมันฮะ เอาเป็นว่าเราก็ขอขอบคุณคนที่ดูแต่ต้นยันจบกันด้วยนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเล่นนะ แต่ขอแนะนำนะว่าอย่าเล่นเลยดีกว่า ไปเล่น Roblox ไปเล่น Minecraft ไปเล่นอะไรก็ได้นะ อย่ามาเล่นเลยเรื่องผมนะ มันไม่มีอะไรนะ ผมทำให้ดูหมดแล้ว ทุกอย่างที่มันทำได้ ผมทำหมดแล้ว มีอย่างนึงที่ยังไม่ได้ทำ การไปเผาป่านะฮะ มันจะเรียกว่าป่า เผาต้นไม้ดีกว่า นี่ฮะ ดูฮะ โอ้สุดยอด สุดยอดฮะ ลากันไปด้วยภาพนี้เลยแล้วกันนะฮะ บ๊ายบาย ครับผม อ้าว ไฟดับแล้ว ไป บ๊ายบายฮะ